ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะต้มกระดูกหมูกับผักกาดดอง ซื้อผักกาดดองนี่กระดูกหมู ถ้วยหนึ่งเนี่ย นะต้องตั้งน้ำเดือดและย่าจะใส่ไปเลย เทไม่ได้น้ำเยอะต้องหยิบมา น้ำเยอะ กระดูกหมูอ่อน ย่าสับทะเล็กเนี่ย วันนี้สับเล็ก เพราะว่าจะกินกับผักกาดดอง จะต้มกับผักกาดดอง อืมเนี่ยย่าหั่นผักกาดดองไว้ ใส่หม้อนี่ไว้เนี่ย อืม อย่าตั้งไว้นี่ค่ะ อย่าใส่ซุปคนอ ซุปคนอสักก้อนหนึ่ง แล้วก็จะใส่ชูรส เดี๋ยวช้อนตักชูรสหน่อยก่อน ชูรสสักหน่อยนึงเนี่ย ใส่เลย พอน้ำเดือดแล้ว กระดูกหมูก็ไม่เหนียวอ่ะ เพราะว่ามันเป็นกระดูกอ่อน อืม วันนี้ก็จะใส่น้ำปลาหน่อย วันนี้ไม่ใส่เกลือใส่น้ำปลา ให้หอม เดี๋ยวเอาชะพีก่อน หาชะพีก่อน อืม ถ้วยมันเยอะ ชามมันเยอะ เดี๋ยวตกอีก หาชะพีไปใส่น้ำปลาไปเลย เดี๋ยวช้อนฟองเอา อันเนี้ยหมูไม่ได้ลวกน้ำ มันก็ต้องจ้องมีฟองหน่อย มันเลือดเลย มันก็ช้อนฟองเอา ย่าขี้เกียจต้มมา อืม เดี๋ยวเอาอีกสักครึ่งกระบวย พอแค่นี้อ่ะ เดี๋ยวเค็มไป ย่าอยากกินผักกาดดองต้มหมูนี่แหละ อืม อยากกิน เดี๋ยวค่อยช้อนฟอง ฟองเริ่มออกละ เดี๋ยวเอาแค่เอาถ้วยช้อนฟองก่อน ฟองเยอะ อืม ฟองเยอะเนี่ย ช้อนฟองหน่อยเพราะว่าเลือดยังไม่ได้ลวกไง ถ้าลวกก็ฟองมันก็จะไม่ค่อยมี ทีนี้เราไม่ได้ลวก อืม หมูติดมาชิ้น ทีนี้ย่าก็จะใส่ผักกาดละ อืม ผักกาดใส่เลย ช้อนฟองอีกหน่อยขึ้นมาอีกเนี่ย ถ้าเกิดเราลวกน้ำก่อนเราก็ไม่ต้องช้อนฟอง อืม ฟองเยอะอ่ะ อืม เดี๋ยวนี้ก็ นั่นละ เอาผักกาดใส่หน่อย ผักกาดดอง ย่าล้างไว้แล้ว นะ ซื้อมาสี่สิบห้าบาทผักกาดดอง เอ้ย อยากกินหลายวันนะ เมื่อวานไปโลตัส แต่ไม่มีหรอกผักกาดดองโลตัสอ่ะ มีแต่ วันนี้จ้างรถไปซื้อ ไม่รู้เขาบอกสี่สิบห้าบาทเหมือนกัน เพราะว่ามีที่ตลาดมันไม่มีที่โลตัส โลตัสก็ได้หมูมาไง ได้หมูมาหน่อย ได้หมูมาสองชิ้นแต่นี่ทำชิ้นเดียว ย่าก็หั่นชิ้นเดียวไง ทีนี้ก็รอชิมรสอย่างเดียว ย่าจะอยากกินผักกาดที่จริงหมอก็ห้ามกินกันนะผักกาดดองนะ แต่ไม่ได้กินนานนะ นานๆกินสักเที่ยวก็ไม่เป็นไร ต้มผักกาดดองไม่ยากหรอกใส่แบบเนี้ยไม่ยาก อืม แค่นี้เดี๋ยวเอาฝาปิดให้เดือดอีกรอบ อืม เอาฝาปิดให้เดือด ทีนี้ก็รอน้ำเดือดอีกรอบเราก็ชิม อืม เช็ดน้ำกระเด็นกัน อืม รอน้ำเดือดอีกรอบเราก็ชิมอ่ะ อันนี้ย่าว่าจะชิมก่อน น้ำยังไม่เดือดนะ เดี๋ยวรอชิมก่อน ชิมรสก่อน ใส่ชูรสใส่รสดีไปแล้วอ่ะ รอชิมรสก่อน แล้วเดี๋ยวพอเดือดก็ใช้ได้เลย อืม ใส่เครื่องปรุงไปแล้ว ย่าจะชิม เดี๋ยวชิมก่อนอืม อร่อยแล้ว เพราะว่าไม่ต้องใส่อะไรมากหรอก อันนี้ต้ม ต้มผักกาดกับต้ม ต้มจืดอย่างอื่นไม่ ไม่เหมือนกัน ต้มผักกาดแล้วไม่ต้องใส่สามเกลือก็ได้ อืม เพราะว่าผักกาดมันไอ้นั่นมาแล้ว แต่ถ้าต้มจืดหมูเหมืออะไรอย่างอื่นอ่ะ เราต้องใส่สามเกลือ อันนี้ย่าหาสูตรย่าคือต้มผักกาดย่าก็ไม่ใส่สามเกลือเราก็ทำอย่างเงี้ยแหละ ทีนี้อร่อยแล้วก็ให้เดือด เพราะว่า เพราะว่าผักกาดผักกาดดองนี่เขาออกเปรี้ยวๆหน่อยไง พอน้ำออกมันจะพอดีเลยอ่ะ มันจะอร่อยเลยอ่ะ อืม อร่อยเลยอ่ะ เที่ยวนี้ ย่าทำอะไรก็อร่อยทุกเที่ยว เพราะถ้าย่าก็ทำรสปากของย่า เดือดแล้ว อืม เดือดแล้ว เนี่ยเบาแก๊สหน่อยน้ำล้น เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดี๋ยว รอชิมอีกรอบ ว่าไอ้น้ำผักกาดออกมาแล้วแล้วเป็นไง ก็คงอร่อยอ่ะ เพราะผักกาดมันออกเปรี้ยวๆหน่อย อืมอยากกินต้มผักกาดหลายวัน กว่าจะได้ไปโลตัส ชิมอีกรอบ อืมน้ำผักกาดออกมาอร่อยมากเลยอ่ะ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ แบบใส่ น้ำ แฉะๆนะใส่ข้าวแล้วใส่น้ำแฉะๆนะอร่อยจะอร่อยมากอ่ะ อืม เนี่ยเดี๋ยวต้องเคี่ยวเคี่ยวหมูอีกหน่อยเพราะหมูใจ แต่ยังไม่สุก สุกมาสุกแต่มันยังไม่เปื่อยเดี๋ยวลองชิมหมูสักสักชิ้นก่อน จะร้อนอ่ะ เออ อืมหมูยังไม่เปื่อย สงสัยต้องต้องเคี่ยวอีกหน่อยหมูไม่เปื่อย เปิดแก๊สไม่ต้องกลางๆพอ เพราะเคี่ยวหมูถ้าแรงแล้วน้ำล้นน่ะ อืม แรงน้ำล้น ย่าก็อาจจะตักกินข้าวแล้ว กินเปล่าๆมั่งอะไรมั่งกันได้ อืมเคี่ยวมาสักพักแล้วคงเปื่อยละ เปื่อยมากย่าก็ไม่ค่อยชอบไม่มีอะไรเคี้ยว ใส่ถ้วยสักถ้วยก่อนตักใส่ถ้วยสักถ้วย อืม กินข้าวเลย มีข้าวเย็นอยู่หน่อยเดี๋ยวเอาข้าวเย็นน่ะกินหุงข้าวยังไม่สุกไง หุงข้าวแล้วแต่ยังไม่สุก เดี๋ยวผักกาดหน่อย เอาสักถ้วย น้ำอีกหน่อย แม่จะติดแต่ผักกาดเอา จะเอาหมูหน่อย อืม เนี่ย ย่าก็ตักมาถ้วยแล้ว เอาหมูแค่เนี้ย แล้วย่าก็จะกินข้าวอืม ย่าก็คงจะพอแค่เนี้ย อืมจะกินข้าวแล้วอันนี้ก็ จะเคี่ยวไปอีกนิดนึง เคี่ยวไฟเบาๆ อืม แต่ย่าชอบกินเหนียวๆอย่างเงี้ยวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละจ้า สวัสดีค่ะ